ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นตัวเอลฟี่กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูกันที่ไอเทมนะครับ วันนี้ผมจะใส่เป็น Choice Specs นะครับ ไวกัสเซตนะครับ แล้วก็ Buddy Barrier นะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยน Buddy Barrier เป็น Focus Band ก็ได้นะครับ จะทำให้ได้เลือดเพิ่มเวลาเราใกล้ตายนะครับ แต่ถ้า Buddy Barrier เราก็จะได้โล่ตอนที่เรากด อยู่ใน move นะครับ แต่ว่าตัวเอลฟี่เนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างได้อยู่ใน move เร็วนะครับ ก็เหมาะกับ Buddy Barrier พอสมควรนะครับ แต่เราอาจจะตายง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้อยู่ใน move ระหว่างที่เราโดนล้วงหรือว่าเราโดนศัตรูไล่ฆ่านะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเอลฟี่กันนะครับ เอลฟี่เป็นโปเกมอนที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ นี่เราจะมาเล่นตำแหน่งของ jungle นะครับ เพราะว่า ตัว ไฟโร่เนี่ยไม่ยอมลงมาล่างนะครับ ปา skill ผิดไปหนึ่งทีนะครับ ไฟโร่จริงเขาต้องมาป่านะ แต่เขาดันไม่มานะครับ ก็เลยต้อง มาป่าเอง ผมจะเป็น Psycho Shock นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงนะ แต่เราต้องแม่นๆหน่อยนะครับ พยายาม เล็งให้โดนครับ คือถ้าเราเล็งโดนศัตรูโดนครบทุกดอกเนี่ยศัตรูจะติด stun นะครับสำหรับ skill Psycho Shock นะครับ สังเกตว่า passive ของผมเนี่ยคือมี buddy มีโล่อยู่ตรงกับตัวนะครับ การที่มีโล่อยู่กับตัวเนี่ยเวลาเราโดน stun เราจะไม่ติดนะครับ แต่ว่ามันจะกันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ติด cooldown นะสำหรับ passive เอลฟี่ ยังไงตายหรือเปล่า เราได้นะครับเนี่ยเขาไม่อยู่ ตายนะตายนะ อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ผมเวล6แล้วด้วย โอเคโดน การโจมตีครั้งสุดท้ายไปพอดี เราก็กลับมาฟาร์มนะครับ เวลาเล่น jungle ก็อย่าลืมนะครับ buff เนอะ buff นี่สำคัญนะครับ พยายามอย่า ไปทำเลนเยอะนะครับ อย่าลืมฟาร์มด้วย ทำเลน เวลากดดันเลนเนี่ยเราก็ ออกไปแค่ไทม์ไลน์ที่เราต้องออกไปนะครับ ที่เหลือให้เขาจัดการกันเองนะครับ คนที่อยู่ในเลน เราไม่ต้องไป gank บ่อยนะจ๊ะ ไม่งั้นเราจะไม่มีเวลนะครับ ตอนนี้ผมเวล8เนี่ย ผมจะได้เปรียบมาก เพราะว่าตัวเอฟี่เนี่ยได้อยู่ใน move ตอนเลเวล8นะครับ มาแล้วอยู่ใน move แล้วก็กบมาครับ ไม่โดน โอ้โหแล้ว อยู่ใน move ไม่โดนครับคิดว่าเขาจะเข้าแต่ว่า เขาไม่เข้าแต่ก็ตายอยู่ดี ข้างบน support ผมตายไปแล้ว ตายอีกหนึ่งตัว กบน่าจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ผมดันใช้อยู่ในโมไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรา skill ค่อนข้างแรงครับ poke จากระยะไกลเอานะ ไซโคช็อคกับลำแสงพลังจิตพยายามใช้ไซโคช็อคให้โดนก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ลำแสงนะ เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูที่โดนชิ่งนี้โดน stun ด้วยนะครับ ผมกำลังจะตายแล้ว โอเค โอ้ เคโคกะ เขาน่าจะเล่นสาย surf นะครับ ถ้าเราเลือดน้อยๆเนี่ย เราจะโดนปาดตายได้ ผมจะเก็บคลิปนิดหนึ่งนะครับ เพราะเราได้อยู่ในมูฟแล้ว ทันหรือเปล่า เพื่อนตีไปแล้ว โดนลัดหรือไม่ โอเค แรงนะครับ โดนไหมครับ โอ้ ปิดตาบอด โอเค เขาตายหมดนะ ถ้าลำแสงพลังจิตเนี่ย ศัตรูยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนแรงนะครับ ก็คือมันจะแรงตาม max HP ของตัวละครที่โดนนะครับ ยิ่งศัตรูมีเลือดอยู่เต็มหลอดมากเท่าไหร่ หรือว่าพวกแท้งอะไรเงี้ยครับ จะโดนแรง แล้วมันก็จะทำให้ชิ่งไปหาตัวอื่นแรงด้วยนะครับ แล้วก็ skill Psycho Shock นะครับ เวลาเราใช้ skill นี้ฆ่าคนได้เนี่ย ฆ่าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้นะครับ มันจะได้การใช้งานเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ อุ้ย สวยครับ snipe ไหนไม่ได้สายแล้วประชิดจะเข้าไปทำไมวะนะ snipe ผมก็ไม่รอดไปนะครับ ไม่รู้ไปวิ่งวนทำไม โอ้ ถอยดีกว่า เก็บเลือดด้วย โอเค skill Psycho Shock นี่มันค่อนข้างมีข้อเสียตรงที่เวลามันเจอศัตรูที่อยู่ข้างล่างจอนี่มันใช้ยากนะ ก็ใครริวมาฮะ ได้ไหม เดี๋ยวผมจะเล็ง ได้ครับ ใครริวลงมานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลงมาตาย เดี๋ยวผมจะฟาร์มขึ้นไปแทนแล้วกันนะฟาร์มแล้วก็เดินขึ้นไปหาโรตอมนะ หวังว่าเพื่อนจะไม่เปิดจนโดนลาดนะ เวลาเราใช้ skill Psycho Shock ใส่ศัตรูนะครับ ให้เรารีบใช้ skill 2ด้วยนะครับ เพราะมันจะแรงเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ ลาดได้ลาดไม่ได้เมื่อกี้อีกนิดเดียวน่าจะลาดได้นะครับแต่ดันไม่ได้ ยิงไป แรงอยู่นะ โอ้โห อยู่ใน move ปล่อยก็ได้นะครับ ป้อมแรก ไหวหรือเปล่า มีอยู่ใน move อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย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 จะมาชูดเหรอ เพราะว่าเขาลงไปล่างแน่นอน ล่างมีเซอร์ไนท์อยู่นะครับ ไม่ต้องรีบไปก็ได้ เพราะตอนนี้การเดินเกมสายชูดเนี่ยมันเล่นยากนะครับ เพราะว่ามัน nerf ตัว Buddy Barrier มานะครับ แล้วก็ nerf Scald Shield มานะทำให้ใช้ร่วมกันไม่ได้เนี่ย สายชูดก็จะอยู่ยากนิดนึง ต้องหาตัว fight เก่งๆมาเล่นนะครับ โอ้โอ้โอ้เราจะโดนล้วงหมด เราใช้อยู่ใน move แล้วด้วย วิ่งกลับ เต่าตาย ผมไม่รอด 24 วิ พอดีทันเดอร์เกิดนะครับ นกเราไม่มานะครับ ทำไมไม่ชูดครับ รออะไรครับนั่น รอเขาเกิดมาเหรอ เหลือตั้ง10วิ นี่ชูดไปก่อนเลยเราน่าจะไม่ได้เต่าตัวนี้นะครับเขาน่าจะได้ไป เอาแล้วกบเราตายด้วยแล้วใช้อยู่ในมูพุ่งมาอย่างเร็วครับเพื่อจะเอาเต่าแต่ไม่ได้2วินาทีที่เราไม่มีเก็บครับ เอ้ยข้างเราฆ่าได้อยู่ เดี๋ยวผมแกล้งเปิดไฟก่อนแล้วกันเอ้ย มาเลยเหรอโอ้โห ใช้อิเจกบอทอมเข้ามาเลยครับ ตีทันเดอร์ไปเรื่อยนะครับเพราะว่าข้างเขาไม่มาเลยรู้สึกจะมีตัวข้างล่างตัวหนึ่ง มีเต่านะครับ โอ้ ลอยได้แล้วลัด โอ้ โอเคปูคูลินลัดได้นะเมื่อกี้ปูคูลินยืนอยู่ แต่ว่าผมมี18คะแนนเอง36คะแนน ไปแล้วไปไม่น่ารอดครับ แต่เขาอยู่นี่2ตัวเลยนะ แต่เราโดนชูส่วนมาเลยนะข้าวตายหมด โดนไป200นะครับ หวังว่า ข้างเราจะไปทันนะครับข้างเขาตายไป2ผมต้องเป็นคนเฝ้านะครับให้เพื่อนไปชูดเนี่ย ถ้าเพื่อนไปชูดนี่ ฆ่าเขาได้หมดนี่น่าจะได้คะแนนนะครับ สู้อย่างเดียวอ่ะ แพทเนี้ยสู้อย่างเดียวเอ้ยไม่ให้ชูดไม่ให้ชูด โลแตกไปเลย อ๋อตีไม่โดน ไม่ให้ชูด ไปละไล่ไปละ เขาน่าจะกลับไปการป้อมนะครับเพราะเราได้ไป2ป้อมเลยครับ ได้ป้อมในด้วยโอ้โห ยังไงชูดไม่ได้นะครับต้องสู้ก่อนนะถ้าสู้ไม่ได้ก็แพ้นะครับ ผมไปไม่ทันหรอกครับ คือจากหน้าป้อมเราเนี่ยไปหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยประมาณ20วินะครับซึ่งเราไปไม่ทันแน่นอน นกได้ไป200คะแนนเลยนะ ได้ไป58คะแนนเองคะแนนยังน้อย damage ทำไป 60,000 นะครับ คือเอฟฟี่มันไม่ใช่ตัวที่ damage เยอะมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวเอฟีนะครับเป็น attacker ที่เข้ามาใหม่นะครับก็เป็นตัวที่ damage ไม่ค่อยเยอะมากเท่าตัวอย่างดิวแลนดอนที่เข้ามานะครับ แต่การเล่นเขาจะคล้ายๆ damage พอๆกับนิมเฟียเลยนะครับ ถ้าเล่นนิมเฟียก็เล่นได้นะครับ แต่ผมว่าตัวนิมเฟียเนี่ยอาจจะเล่นง่ายกว่าตัวเอฟี่นะครับ เพราะเอฟี่เนี่ยเป็นตัวที่ มีทั้ง skill สายล็อกเป้า แล้วก็ skill สายที่ต้องอาศัยความแม่นในการเล็ง skill นะครับ ถ้าเล็งไม่โดนเนี่ยคือ damage ไม่มีเลยนะครับ รวมถึงเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นตัวขาตายนะครับ โดนฆ่าได้ง่ายนะ ถ้าศัตรูล้วงเก่งนะครับ แต่ก็จะได้ลบข้อเสียมาตรงที่มี Unite Move ผลักศัตรูไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะตายได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัวเอฟี่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ